แต่วันนี้ก็จะได้ถือโอกาสมา พบปะกับ คุณครูที่ปรึกษาและก็แกนนำชมรมต้นกล้ากลุ่มเยาวชนในโครงการ Kla Phandin ซึ่ง ท่ามกลางสถานการณ์ โควิด จึงเป็นเหตุให้ช่วง ปกติของพวกเราในภาคเรียนที่หนึ่งที่จะถึงนี้ เราจะมีการจัดอบรมกล้าคุณธรรม แต่ด้วย สถานการณ์ดังกล่าวมาเนี่ยมันทำให้เราไม่สามารถรวมกลุ่ม จำนวนมากได้ พระอาจารย์ก็เลย คิดว่า เราน่าจะมี การทำกิจกรรมในลักษณะที่ เป็นวิถีใหม่ โดยพระอาจารย์ได้อาจารย์ได้ ทำหนังสือแจ้งไปยังทุกชมรมทุกกลุ่มในเบื้องต้นแล้วว่าใน ช่วงเปิดการปีการศึกษาที่ จะถึงนี้ภาคเรียนที่หนึ่งนี้ เราจะจัดโครงการ Kla Phandin ด้วยพลังบวรใน ส่วนของกิจกรรมกล้าคุณธรรม ที่ เราได้ปรับหลักสูตรให้มันเหมาะสม ซึ่งรายละเอียด มีอยู่ในเอกสารเรียบร้อยแต่ก็อยากจะตอบข้อสงสัย โดยก็มีหลายประเด็นที่สอบถามมา ว่าจะดำเนินการอย่างไร สำหรับแนวทางที่เราได้กำหนดไว้สองส่วนก็คือ เป็น ภาคบังคับเลยให้ทุกชมรมทุกทีมทุกกลุ่มนะ สมาชิกทุกคนรวมถึงครูที่ปรึกษาด้วยต้องเข้าร่วมกิจกรรมนะ อันนี้บังคับ อันนี้ประเภทกลุ่มชมรมนะ ส่วนประเภทที่สอง ถ้า ชมรมใดโรงเรียนใด นะ ในเครือข่ายเราเนี่ยอยากจะเอาเด็กอื่นนะ เช่นคุณครูที่ปรึกษา ชมรม มีนักเรียนในห้องที่ตัวเองปรึกษาเป็นที่ปรึกษาอยู่อยากเข้าร่วมกิจกรรมก็สามารถทำได้ก็คือชุดเนี้ยชุดนักเรียนทั่วไปเนี่ยให้เข้าในรอบที่สองทำกิจกรรมร่วมกันในรอบที่สองเข้าโครงการในรอบที่สองอันนี้ในนามโรงเรียนนะเพราะฉะนั้น ถ้าชมรมพิจารณาแล้วว่าเออเราโรงเรียนเรายัง ยังไม่สะดวกนะคุยกันยังไม่ค่อยรู้เรื่องนะเอาเฉพาะเด็กชมรมเราก่อนเด็กกลุ่มเราก่อน สมาชิกเราก่อนก็เป็นแนวทางที่หนึ่งนะแต่ว่าถ้าชมรมไหน กลุ่มไหน ที่ โรงเรียนอยากมีส่วนร่วมด้วยอยากให้โรงเรียนเรามีส่วนร่วมด้วยในการ ให้นอกจากนอกเหนือจากนักเรียนในกลุ่มในชมรมเรา เป็นนักเรียนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรมด้วยก็ทำในนามโรงเรียนนะซึ่งก็มีรายละเอียดแจ้งไว้แล้ว แล้วก็สงสัยว่า แล้วเราจะจัดกิจกรรมกันยังไงเออนึกไม่ออกเพราะปกติก็มีพระอาจารย์ไปอบรมพวกเราก็นั่งฟังอยู่ในห้อง วิธีการใหม่วิถีใหม่ของพวกเราในหลักสูตรกล้าคุณธรรมเนี่ย ในปีนี้เนี่ยเราใช้วิธีการก็คือ เป็นสองภาคคือภาคทฤษฎีนะกับภาคปฏิบัติ เอาภาคทฤษฎีก่อน พระอาจารย์และก็วิทยากร ที่ ท่านได้เมตตากรุณาท่านจะ บันทึกเป็นคลิปวิดีโอนะ ในหัวข้อที่เครือข่ายได้กำหนดไว้เช่นพุทธประวัติเช่นหลัก ธรรมเบื้องต้น เรื่องของบุญกริยาวัตถุหรือเรื่องสำคัญสำคัญเนี่ยจำนวนทั้งหมดแปดคลิปด้วยกันบวกกับ คลิปปฐมนิเทศคลิปปัจฉิมนิเทศก็รวมเป็นสิบคลิป หลักสูตรเราเนี่ยเป็นหลักสูตรสี่สัปดาห์นะเพราะฉะนั้นในแต่ละสัปดาห์ ก็จะมีสองคลิปที่เราจะต้องไปเปิดดูเปิดดูเวลาไหนก็ได้นะพระอาจารย์ จะลงไว้ใน YouTube นะ แล้วก็จะแชร์ไว้ในกลุ่ม ไลน์ แชร์ไว้ในกลุ่ม Facebook ที่เราต้องเข้าไปเป็นสมาชิกในกลุ่มนั้นอยู่แล้ว ในสัปดาห์นั้นเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์ เราจะดูวันไหนก็ได้ตามสะดวกเรานะจะไปดูที่ไหนก็ได้ก็ขอให้มีเน็ตไม่มีเน็ตไม่มีโทรศัพท์ไปขอดูกับเพื่อนเราก็ได้นะไม่มีเน็ตไม่มีโทรศัพท์ไม่มีเพื่อน น่าจะไม่มีนะไปขอดูกับครูที่ปรึกษาก็ได้นะไปเปิดดูสิบนาที สองคลิปก็สัปดาห์หนึ่งสองคลิปก็รวมเป็นยี่สิบนาที เนื้อหาคำถามอะไรต่างๆก็จะอยู่ในนั้นแหละเป็นเรื่องราวที่เราอยากให้รู้และเราก็อยากจะถามในเรื่องนั้นนะอันนี้ก็คือรวมเบ็ดเสร็จ สิบคลิปนะอันนี้รวมแล้วนะรวมปฐมนิเทศแล้วก็ปัจฉิมนิเทศแล้วนะรวมทั้งหมดสิบคลิปนะคลิปละสิบนาทีอันนี้ภาคทฤษฎี นะ ต่อมาภาคปฏิบัติ ภาคปฏิบัติพระอาจารย์ได้กำหนดไว้ทั้งหมดห้า ห้า ห้า ห้าอย่างที่เราจะต้องทำนะอย่างที่หนึ่งเลย ก็คือสวดมนต์ไหว้พระเราเรียกกิจกรรมนี้ว่าเจริญธรรมย่ำสนธยาก็คือต้องการให้ไหว้พระก่อนนอนนั่นแหละพระอาจารย์มีหนังสือให้เดี๋ยวมีหนังสือกล้าแผ่นดินส่งไปให้เป็นหนังสือกล้าแผ่นดินที่ ได้รับความกรุณาจากสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมและผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายได้ร่วมกัน ปกติก็จะเป็นคู่มือที่เราใช้อบรมเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปเขียนชื่อนะได้ไปแล้วเนี่ยเขียนชื่อติดป้ายชื่อของขอเหมือนกันนะแล้วก็ไว้ไหว้พระสวดมนต์จะสวดมนต์ไหนก็เลือกเอา อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง นะ อย่างน้อยนะจะสวดทุกอาจจะเป็นวันธรรมดาก็สวด ธรรมดาสั้นๆอาจจะหาวันใดวันหนึ่งในสัปดาห์นั้นสวดยาวๆหน่อยมีการรับศีลไหว้พระด้วยนะไหว้พระรับศีลสมาทานเองเลยไม่ต้องไปนิมนต์หลวงพี่หลวงพ่อไปหาที่บ้านนะนะตั้งแต่เนี่ย ตั้งนะโมสามจบพุทธังสรณังคัจฉามิจนกระทั่งปาณาติปาตาสมาทานเองแล้วก็ไหว้พระสวดมนต์แผ่เมตตาหนังสือเล่มนี้ก็จะเป็นคู่มือของเราให้ทุกคนนะ แล้วก็อย่าลืมนะ ให้น้องให้เพื่อนหรือให้พี่ ถ่ายรูปให้หน่อยนะตอนตอนไหว้พระสวดมนต์นะถ่ายไว้สักรูปนึงเก็บไว้เป็นหลักฐานหน่อย อันนี้คือกิจกรรมที่หนึ่ง นะ ที่สอง นะที่เราได้กำหนดไว้นะของภาคปฏิบัติก็คือกิจกรรมทำแบบฝึกหัด อีกแหละแบบฝึกหัดเนี่ยอยู่ในหนังสือเล่มนี้อยู่แล้ว บางอันก็เป็นแบบเก่าที่เราทำเมื่อปีก่อนแล้วอูง่ายมากเลยบางอันเป็นแบบใหม่ที่กำหนดให้ ทำเสร็จแล้วอาจจะทำสัปดาห์ละสองแบบฝึกหัดก็ได้ว่าง แบบฝึกหัดหนึ่งก็จะมีอยู่อยู่ตามเนี้ยอย่างเช่นไปหาคำตอบมา ในอิทธิบาทสี่ฉันทะคืออะไรนะไปหาใน Google ไปหาถามเพื่อนหาถามครูหรือใครทำแล้วเอาเข้ามาดูก็ได้พระอาจารย์ไม่ได้เอาเป็นเอาตายแต่อยากให้พวกเราได้รู้แล้วก็ได้ลองทำนะเพราะ เราไม่ใช่คำว่าลอกกันหรอกเราคิดว่าน่าจะเรียกว่าแบ่งปันแชร์นะแชร์ความรู้ซึ่งกันและกันนะก็ไปทำมาทำเสร็จปุ๊บเอาไปให้คุณครูที่ปรึกษา นะที่รับผิดชอบโครงการประจำโรงเรียนของเราเนี่ยให้ที่ปรึกษาชมรมเนี่ย ดูเพื่อท่านจะได้กรอกข้อมูลนะเพราะว่าเราจะมีข้อมูลใบสมัครอยู่กับทางกลุ่มทางชมรมอยู่แล้วเขาจะลงคะแนนให้ว่าอ๋อทำแบบฝึกหัดที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วทำแบบฝึกหัดที่สองเรียบร้อยแล้วได้ทำหรือเปล่าเพราะมันจะเป็นผลตอน ตอนสัปดาห์ที่สี่ว่าเราผ่านการทำกิจกรรมหรือเปล่านะ อันนี้ก็คือแบบฝึกหัดอยู่ในเล่ม แบบฝึกหัดที่สองก็คือแบบฝึกหัดออนไลน์เราจะให้เราทำแบบฝึกหัดออนไลน์เนี่ยสองครั้ง ครั้งแรกคือสัปดาห์ที่สอง นะที่เราจะต้องไปกรอกข้อมูลในแบบออนไลน์ยืมโทรศัพท์ใครกรอกก็ได้นะถ้ามีของเราเองก็ใช้ของเรากรอกก็ได้ไม่ยากนะก็เป็นเรื่องถามว่า ทำอะไรไปแล้วบ้างนะในในสองสัปดาห์ที่ผ่านมาและ ครั้งที่สองก็คือสัปดาห์ที่สี่ก่อนที่เราจะ ได้วัดผลกันเนี่ย ก็จะเป็นสัปดาห์ที่สี่ นะก็อาจจะเป็น มีภาพที่เราไปทำกิจกรรมอะไรมาบ้างอย่างเงี้ยนะอันนี้คือ เรื่องการทำแบบฝึกหัดทำแบบสอบถาม อย่างที่สามอย่างที่สาม เพียงพอเพาะพอเพียง เราใช้คำว่าเพาะที่หมายความว่าเพาะต้นกล้าเพาะต้นไม้ อันนี้เป็นกิจกรรมภาคบังคับนะ นะกิจกรรมที่สามเป็นปฏิบัติละ ไปปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกผักปลูกอะไรที่บ้านก็ได้นะใครอยู่หอพักหากระปุกเล็กๆขวดน้ำตัดมาเอาหอมเอากระเทียมไปปลูกอะไรที่เราอยากกินน่ะนะปลูกพริกก็ได้ถ้าชอบกินพริกอ่ะหรืออะไรอะไรที่เราปลูก อ่าปลูกด้วยกินด้วยนะนะสามารถทำได้แล้วก็สี่สัปดาห์เนี่ยดูซิว่า ถ้ามันปลูกแล้วมันไม่โตก็ปลูกใหม่ได้ไม่ไม่ว่ากันก็ถ่ายรูปหน่อยเป็นหลักฐานนิดนึงอันเนี้ยปลูกผักนะก็ไปนึกเอาว่าอยากกินอะไรก็ไปปลูก ปลูกสัปดาห์ไหนต้องปลูกตั้งแต่สัปดาห์แรกเผื่อมันตาย <laughs> จะได้แก้ตัวทันปลูกตั้งแต่สัปดาห์แรกนะก็ต้องเพราะว่ามันต้องตอบแบบสอบถามในสัปดาห์ที่สองด้วยว่าปลูกอะไรอันเนี้ยสำคัญมากเพราะฉะนั้นสัปดาห์แรกเนี่ยควรจะปลูกได้แล้วนะ แนะนำปลูกปลูกที่อยากจะกินน่ะนะอย่าไปปลูกอะไรที่มันยุ่งยากมากนักดูแลลำบากอากาศว่าเช้ารดน้ำเย็นรดน้ำเราดูแลได้นะ ต้องปลูกเยอะไหม เอาตามความเหมาะสมเพราะเผื่อบ้านใครเป็น ชาวไร่ชาวสวนอยู่แล้วนะอาจจะปลูกเป็นแปลงผักเลยก็ยินดีเลยนะอย่างน้อย มีมีได้กินเหลือได้แบ่งปันนะ กิจกรรมที่สี่ทานนามัยหัวใจแบ่งปันนะกิจกรรมนี้ เป็นกิจกรรมภาคบังคับในของภาคปฏิบัติที่เราจะต้องทำ ทำอะไรก็ได้ที่พูดถึงการแบ่งปันน่ะ จะตักบาตรตอนเช้าก็ได้ จะไปมีเขามีตู้แบ่งปันตู้ปันสุขสุขที่อาจจะชื่อแตกต่างกันเราจะเอาข้าวสารอาหารแห้งอาจจะเอามาม่าปลากระป๋องไปเติมในตู้ปันสุขตู้แบ่งปันนั่นก็ก็ได้หรือจะเอาข้าวของไปเยี่ยมคนเฒ่าคนแก่ก็ได้หรือ อ่ะ มีพืชผักสวนครัวปลูกก็มันได้ผลจะเอาไปแบ่งคนเฒ่าคนแก่นะก็ได้นะนึกไม่ออกก็ไปให้ครูที่ปรึกษาเราเนี่ยยิ่งดีเลยเพราะครูก็จะเห็นผลผลิตเรารับรองครูก็จะติ๊กให้เราได้เลยว่าคะแนนผ่านนะอันนี้อันนี้ปลูกผักนะปลูกผัก แล้วก็กิจกรรมที่ห้ากิจกรรมกล้าอาสากล้าทำดี New Normal นะก็เป็น ปกติทุกชมรมทุกกลุ่มในปีก่อนๆเนี่ยเราก็จะไปทาสีโรงเรียนเราไปพัฒนาชุมชนเราไปทำนู่นนี่นั่นแต่ปีนี้มันไปรวมกลุ่มกันไปทำยาก เราก็ไม่ต้องรวมกลุ่มหรือรวมก็เป็นกลุ่มเล็กๆนะกลุ่มสามคนห้าคนในกลุ่มเราเนี่ย ไปช่วยทำความสะอาดที่วัดก็ได้โรงเรียนเราก็ได้ ในชุมชนเราก็ได้ ไปทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นเรื่องของจิตอาสา หรือ ชมรมไหนกลุ่มไหน เอาแบบนี้ จะมาทำตุงอีสานโอ้ยิ่งดีเลยนะพระอาจารย์อยากได้ ทำแล้วให้เครือข่ายเดี๋ยววันพระอาจารย์ไปมอบใบประกาศนะพระอาจารย์จะไปรับถึงที่เลยทำ ตุงตุงอีสานนะแบบที่ตอนงานรวมพลังเราที่ท่านพระอาจารย์มหาประพันธ์เอามาจากโคราชที่มาแต่งงานรวมพลังเราสวยเลยนะนะทำได้เดี๋ยวจะวิธีการเดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโอให้วิธีทำนะ แค่มีไม้ไผ่ นะ เราไม้ไผ่เหมือนตะเกียบนะแล้วเหมือนเหมือนอะไรนะเหมือนไม้เสียบลูกชิ้นมาเป็นแกนกลางแล้วก็มีไหมไหมพรม มาถักได้อันเนี้ยได้ได้ฝึกทักษะแล้วแล้วทำตอนไหนก็ได้แล้วใช้เวลาไม่มากจะทำคนละอันสองอันสามอันแล้วถวายนะได้เลยยินดีเลยนะ ก็รวบรวมกันไว้อันนี้เป็นเป็นสิ่งแนวทางหนึ่งก็เป็นเรื่องของจิตอาสาได้เลยนะเดี๋ยวพระอาจารย์ต้นท่าน ก็คงจะได้ออกทำคลิปนี้คลิปสอนวิธีการทำนะลงใน YouTube อีกครั้งหนึ่ง นะนะรวมไปเสร็จก็จะมีห้ากิจกรรมที่เป็นกิจกรรมบังคับที่ต้องทำภาคปฏิบัตินะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะ ก็ ถือว่าจบหลักสูตรสี่สัปดาห์ มีคำถามว่าเสียค่าใช้จ่ายไหม ถ้าเป็นผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยอาจจะอาจจะไปหาพันธุ์ผักมาปลูกนะ หรือตอนทำตุงเนี่ย อาจจะมี ซื้อไหมพรมซื้ออะไรมาทำอันนี้ก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถ แสวงหาได้นะแต่ว่าโดยไม่เสียค่าสมัครอะไรทั้งสิ้นเลย ผู้เข้ารับการอบรม นะ ก็จะได้รับเกียรติบัตร นะเข้าเอาไว้ใส่พอร์ตเราได้สบายเลยนะเพราะเป็นเกียรติบัตรเป็นเกียรติบัตรกระทรวงวัฒนธรรมด้วยนะแล้วก็ถ้าหากสงสัยกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็สามารถสอบถามในส่วนของครูที่ปรึกษาชมรมครูที่ปรึกษากลุ่มหรือแกนนำที่ ได้ทำกิจกรรมซึ่งกิจกรรมเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสองรอบนะ รอบที่หนึ่งเนี่ย ก็จะสัปสี่สัปดาห์แรกเนี่ย เริ่มหก กรกฎาคม รอบที่หนึ่งเนี่ยสำหรับครูที่ปรึกษานะต้องเข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะเพราะจะรู้ปัญหา แล้วก็แกนนำสมาชิกนะของกลุ่มของชมรมรวมถึงแกนนำในระดับห้องเรียนที่อยากจะให้ห้องเรียนนั้นเข้าร่วมกิจกรรมก็ต้องเข้าในรอบที่หนึ่ง เพราะผ่านหลักสูตรในรอบที่หนึ่งปุ๊บ รอบที่สอง สำหรับนักเรียนทั่วไปเนี่ย ก็จะทำหน้าที่เป็นวิทยากรพี่เลี้ยงนะเป็นวิทยากรพี่เลี้ยงคอยติดตามคอยอำนวยการคอยดูแลคอยให้คำปรึกษาคอยแนะนำนะเผลอๆอาจจะคอยให้ยืมโทรศัพท์ทำแบบฝึกหัดอย่างเงี้ยเป็นต้นก็จะได้ รับใบประกาศวิทยากรพี่เลี้ยงอีกใบหนึ่งด้วยนะ ดียังไงดียังไงก็ดีโดยเฉพาะม.ปลายเนี่ย ปีนี้เนี่ยเราไม่ได้ออกล่าใบประกาศกันนะ ปีนี้เพราะเราต้องเว้นระยะห่าง ดังนั้นม.ปลายเราจะได้ทั้งใบประกาศที่เป็นเรื่องของคุณธรรมและจิตอาสา ไว้ไปใส่พอร์ตอันนี้คืออย่างที่หนึ่งเลย อย่างที่สอง ทำตัวให้มีประโยชน์ พ่อแม่จะรู้สึกภูมิใจนะอาจจะมีผลต่อค่าขนมประจำวันอู้ลูกเรารู้จักไหว้พระสวดมนต์ลูกเรารู้จักกวาดบ้านลูกเรารู้จักเก็บกวาดเช็ดถูปลูกผักปลูกมะเขือฟักแฟงแตงน้ำเต้าเนี่ยทำให้ ดูชีวิตมีค่านะและถ้าพูดถึงบุญกุศลแล้วก็ ระหว่างสวดมนต์เอง กับนอนพนมมืออมสตังฟังพระสวดยังไงสวดมนต์เองเนี่ยดี อาจส่งผลดลบันดาลนะ เกรดเทอมนี้อาจจะมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้ใครจะไปรู้ <laughs> ต้องลองทำดูถ้าทำดูหนึ่งเดือนผ่านไปนะแล้วมันรู้สึกดี เดือนที่สองสมัครไปอีกก็ได้นะนะเราก็สามารถทำในเดือนต่อๆไปได้ให้เป็นนิสัยนะเพราะว่าสิ่งสำคัญที่เราอบรมบ่มเพาะทำเป็นประจำแล้วมันก็เกิดเป็นผลดีอย่างน้อยสุดดีต่อใจของเราเองนะแล้วคนรอบข้างก็รู้สึกดีด้วยนะ